แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผม สวัสดีครับ ผมเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ หรือเห็นผมที่ไหนก็เห็นหมอลำที่นั่นครับผม หมอลำไอดอลเนี่ยเข้าซีซั่นสามนะครับปีนี้นะครับ ก็ออดิชั่นน้องๆ จากทุกคนที่ชอบหมอลำอายุไม่เกิน สามสิบ ครับผม แล้วก็เพิ่งจัดไปก็คืองานปลาร้าหมอลำครับ เราอยากให้หมอลำเราเนี่ยจาก local สู่ global ให้ได้ ความสนุกบนลานวัดของเราเนี่ย จะทำให้คนต่างชาติเนี่ยหลงใหล เพราะเราเชื่อว่าดนตรีอีสานเนี่ยครับมีเสน่ห์แล้วก็จะทำให้คนต่างชาติเนี่ยหลงใหลได้แน่นอน นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมถึงพยายามที่จะเป็นตัวแทนหมอลำเพื่อที่จะบอกว่าหมอลำมีหลายประเภท อย่างที่เมื่อกี้ที่พูดขึ้นมาเนี่ยถ้าในในในกระบวนการของหมอลำเนี่ยเราเรียกกลุ่มนี้ว่าหมอลำซิ่งคำว่าหมอลำซิ่งเนี่ยหมอลำซิ่งคืออะไรหมอลำซิ่งคือหมอลำที่เน้นสนุก เน้นจวด เน้นเน้นความ entertain เพราะนั้นการพูดจาเพื่อให้คนหน้างานสนุกสนานเนี่ยเป็นหน้าที่ของเอ่อ entertainer ตรงนั้นที่ต้องทำมันไม่มีอะไรผิดถูก เพราะว่าเราต้องกลับไปที่จุดเดิมก่อนว่าหมอลำมันคือเรื่องของปากท้อง อะไรที่ตอบโจทย์กับลูกค้า ผมเชื่อเหลือเกินว่า entertainer หรือว่าศิลปินคนนั้นต้องทำออกมา วันนี้ผมจะบอกว่าหมอลำหมู่หรือหมอลำที่ผม ทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นอีกอีกประเภทหนึ่งก็คือการแสดงที่ สามทุ่มถึงหกโมงเช้าเนี่ยเป็นหมอลำหมู่ที่ ร้อยเรียงเรื่องราววัฒนธรรมของอีสาน และก็ความม่วนจอย ความสนุกสนานอยู่ในนี้หมดเลย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเอ่ออยู่ในขอบเขตที่ใช้คำว่า ไม่มีคำหยาบนำนำเสนอออกมาในบริบทที่เป็นวัฒนธรรมโดยส่วนมาก แต่ว่าใช้ความสนุกนำความสนุกของเราก็คือดนตรี แล้วก็ท่าทางในการเต้น แล้วก็องค์ประกอบในการโชว์ซะมากกว่า คนชอบวัฒนธรรมก็เลือกดูหมอลำหมู่ คนที่ชอบ entertainer บอกว่าชีวิตเนี้ยไม่อะไรอ่ะฉันจะไปเพื่อสนุกเพื่อสบถเพื่อบ่นเพื่ออะไรกับชีวิตที่ฉันเจอมาเนี่ยหมอลำซิ่งที่ entertain เต็มที่แบบนี้ก็เหมาะ ดังนั้นมันไม่มีอะไรผิดถูก แต่เราสามารถที่จะเลือกเสพแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ตัวเองอยากอยากจะมีความสุขกับมันได้เสมอครับผมคำว่า Soft Power อย่างที่เราพูดกันทุกวันนี้นะครับคือที่ผมเห็นชัดเลยก็คืออย่างเทศกาลสงกรานต์ของเราเนี่ยครับคือ Soft Power ที่จับต้องได้แน่นอนเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้าแบบ ใช้คำว่า เยอะมากๆ ดังนั้นมันจะดีไหมถ้าเกิดมันจะมีเทศกาลดนตรี พื้นถิ่นของเรา หรือ หมอลำในการที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี ช่วงเดือนธันวาหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยให้มันเกิด Soft Power อีกสักหนึ่งเทศกาลหนึ่งเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างชาติคำว่าหมอลำมันไม่จำเป็นจะต้องว่าจะต้องเป็นอีสานอย่างเดียวนะฮะใช้ได้ทั้งสี่ภาคไม่ว่าจะเป็นตะลุงนะฮะลิเก หรือแม้แต่ทางเหนือ เราสามารถที่จะผสมผสานให้เกิดขึ้นเป็นเทศกาลแบบนี้ได้ในช่วงปลายปีเนี่ยจะทำให้เม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้าประเทศไทยได้อย่างสงกรานต์เลยครับผม อ่าโอเคสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นเลยก็คือ ความเป็นไทยของเราเนี่ยแหละครับความเป็นอีสานความเรียวที่ทำให้คนต่างชาติเนี่ยชอบเพราะว่าเขาชอบดนตรีที่ใช้คำว่าไงนะ ถ้าเกิดเป็นเสียงพิณเสียงแคนหรือดนตรีอีสานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต่างชาติรู้เลยครับว่านี่คือไทย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันชัดเจนในตัวตนของความเป็นไทยของเราดังนั้นตรงนี้ต่างชาติชอบแล้วก็ อาหารของอีสานต่างชาติก็ชอบไม่ว่าจะเป็น ส้มตำเนาะลาบของเรารวมไปถึงในเรื่องของ สุราพื้นถิ่นอันนี้อยากจะ present มากๆสุราพื้นถิ่นเนี่ยต่างชาติชอบมากๆดังนั้นพอมันรวมกันแล้วเกิดเป็นเทศกาลขึ้นมาเนี่ยมันคือความสนุกนั่นแหละครับความสนุกเป็นตัวนำก็จริงแต่สุดท้ายแล้วมันจะลากทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อให้เกิดซึ่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทำให้เม็ดเงินเนี่ยหมุนสะพัดเกิดขึ้นในภาคอีสานได้อย่างเรียกคำว่า มีมูลค่ามหาศาลมากอย่างหมอลำเนี่ยเฉพาะเม็ดเงินของตัวเองที่หมุนเวียนในอีสานเนี่ยหนึ่งปีเนี่ย หกพัน ล้านนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราส่งเสริมหรือทำให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเม็ดเงินจากต่างชาติจะไหลเข้าอีสานเยอะมากๆเพราะว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่าสาวอีสานของเราเนี่ยไปเป็นสะใภ้อยู่ต่างชาติอยู่เยอะมากดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราทำให้เทศกาลนี้มันเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจะต้องชวนครอบครัวเขากลับมาเที่ยวประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาสามีเขาภรรยาเขาที่เป็นคน ที่ที่ มีสะใภ้เป็นคนอีสานเนี่ยจะทำให้เกิดเทศกาลที่เม็ดเงินหมุนเวียนเยอะมากๆแค่นึกก็มีความสนุกเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดีอะมีความสนุกนำแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้มันสืบสานวัฒนธรรม ผมว่ามันต้องใช้ความสนุกความม่วนนี่แหละครับเป็นตัวนำทำให้คนต่างชาติเนี่ยสนใจครับผมหมอลำถ้าเปรียบเหมือนผมยกคำครูสลามาพูดนะครับเนาะหมอลำเหมือนน้ำครับจะเปลี่ยนตัวไปตามภาชนะที่ตัวเองต้องใส่ดังนั้นหมอลำเนี่ยปรับตัวมาตลอด คำว่า T-pop ของไทยเราเนี่ยจะ ผสมกับหมอลำไม่ได้กระดักกระเดิดเลยครับมันจะเข้ากันอย่าง smooth เพราะว่าสังเกตนะฮะหมอลำเนี่ยเอาไปใส่กับดนตรีสากลก็น่าฟังกับเพลงแจ๊สก็ดีเพราะฉะนั้นกับ T-pop หรือว่าจะเป็นเอ่อ J-pop ผมว่าไม่มีปัญหาเลยครับอยู่ที่ การที่จะเอาไอเดียเข้ามาผสมกันในสัดส่วนที่มัน ออกมาแล้ว smooth หรือมันทำให้เกิดเกิดความสนุกยกตัวอย่างเช่นล่าสุดที่มิลลิเอาเอ่อ พี่ไฮมา mix กันจำได้ใช่ไหมฮะล่าสุดผมว่านั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นกลิ่นอายใหม่ๆและ งานศิลปะชิ้นใหม่ที่มันทำให้น่าสนใจ หรือแม้แต่บอดี้สแลมที่เอา พี่นางของเรามามา feat กัน ผมว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ความ contrast นี่แหละที่คนสมัยใหม่เนี่ย ตามหาอะไรที่มันแตกต่างกันนี่แหละครับมันคือความลงตัวที่น่าสนใจ อันดับแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าออพอมันเป็น local เนาะพอจะต้องไปสู่ global เนี่ยอันดับแรกเลยพื้นฐานในเรื่องของการการันตีตัวบุคคลว่าอาชีพหมอลำเนี่ยถูกยกระดับและก็ถูกการันตีทั่วประเทศหรือทั่วโลกหรือยัง อันนี้ซึ่งผมเองก็ประสานไปกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อที่ทำให้หมอลำเนี่ยมีอาชีพที่มันชัดเจนว่าเขาอยู่ระดับไหนและเป็นส่วนไหนของหมอลำเพื่อที่จะทำให้คนทั้ง ทั่วทั่วโลกเนี่ยแปดสิบประเทศทั่วโลกยอมรับในกฎนี้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น บุคลากรงิ้วของจีนเนี่ยครับเขาถูกรองรับว่าเขาเนี่ยอยู่ในระดับไหน และสามารถทำการแสดงได้ทั่วโลกเช่นเช่นเดียวกันครับ วันนี้หมอลำมีโอกาสที่จะเกิดตรงนั้นแล้ว เพราะว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยให้โอกาสแล้วก็เล็งเห็นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ จะทำให้เกิดปัญหาที่จะเป็นแรงเสียดทานที่จะไป ต่างประเทศเนี่ยน้อยลง